ทำไมตายอ่ะ
อ๋อทำไมเพื่อนร่วงอ่ะ ซี
ไอ้กายครับ
ชุบชุบชุบน้องนี่
เมื่อกี้มันผมมาหน้าบ้านมีท้าผมด้วยนะ3344ก็ได้นะ
ใช่เหรอใครท้า
ไอ้โป้คือใครวะมันบอกว่า
ไอโอไอ
โอ้มึงท้าเหรอ
เป็นเจนเก่า
โอไอโอท้า
ไปเรียกมาคุยกับกูดิโออ่ะ
โอมันพูด ได้ครับพี่
ผมว่าผมก็มาหน้าบ้านดีๆนะมันจะตึงทำไมวะ อยู่ดีๆมาตะโกนเฉยเลยอะ3344ก็ได้นะ
ไอโอ
เก็บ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  อยู่ไหน
บอกแล้วครับกำลังออกมา
นั้นไปทำมันไปทะเลาะอะไรกันให้มันเป็นขนาดนี้เนี่ย
ไม่พวกผมอ่ะแกล้งแกล้งกันเล่นแล้วไอ้ไกลแล้ว มันก็ขึ้นแบบ ก็ผมก็แกล้งมันเล่นอ่ะนั่นแหละ
เออก็มันไม่เล่นไงน้อง
ครับ
ไอ้เหี้ย
ผมว่าถ้าไม่
มันโกรธแล้วมันยังไม่คุยกับกูเลย
ขอโทษมันก็ได้
มันโกรธจนมันไม่คุยกับกูอ่ะกูถามมันมันยังไม่ตอบกูเลย ไอ้กายมันเป็นอะไรขนาดนั้นบอกดิ เล่าดิ
มีอะไรคุยตรงๆเลยกาย เหมือนที่บอกกับพี่อะ
มึงพูดมึงพูดมึงพูดไม่ต้องพิมพ์มึงพูดเลย
เกิดอะไรขึ้นมาอะ
เนี่ยเดี๋ยว
ผมแกล้งมันเฉยๆ
ให้เล่า
แบบหน้าไม่เล่นแล้วมั้ง
<laughs> ไม่มันคิดว่ามันกูคิดว่ามันเล่นกันเด็กอ่ะไอ้เหี้ยใครจะไปรู้
ฮัลโหลไอ้เฮียข้างบนน่ะรีบๆลงมาดี
ไอ้กายพิมพ์ไม่ต้องพิมพ์แล้วน้องพูดกับพี่ดิ
ฮัลโหล
เอาโทรศัพท์ลงดิเอาโทรศัพท์ลง
ตายแล้วมั้งหน้าตายโอซีเหรอลงมาเร็วๆ
กาย ไอ้กายเอาโทรศัพท์ลง เร็ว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 
บอกแล้วอาแป๊บนึงครับ
กายมีอะไรมึงก็พูดมาดิน้อง
โหมันร้องไห้เหรอ มันร้องไห้เลยนั่นน่ะ มันร้องไห้ไอ้กายร้องไห้ มันหัวร้อนจนร้องไห้อะ ไอ้กายมานี่ดิ
เข้ามา
เฮ้ย
ว่า
มันเป็นอะไรขนาดนั้นมันโกรธจัดเลยเหรอ ไหนเล่าดิเล่าดิ
พี่ปิ้วเลยครับพี่น้องเลยครับ
ต้องไปถามพี่เอกอะผมกลับมาหลายทีแล้วผมเริ่มรำคาญมันละ
มึงโมโหเลยเหรอ
ผมแกล้งมันผมไล่แกล้งมันก็กิจกรรมไง
มึงโมโหเลยไง
ผมแกล้งมันอย่างเงี้ยประจำอะแต่ไม่รู้ว่ารอบนี้มันแกล้งจริงหรือเปล่า
อืม
รอบนี้มันงอน
เดี๋ยวมึงมีอะไรมึงก็บอกมันตรงๆอ่ะ
ใช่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  ใช่ใช่ผมพวกผมแหละแกล้งมันเล่น
เดี๋ยวกูจัดการเอง
ใช่ แล้วผมก็ทำให้ผมเองแล้วว่าเอ้ยผมก็บอกว่าเออแกล้งกายเล่นนะพี่ไม่ได้มีอะไรผมก็พูดไป
ไหนไหนไอโออะมายัง
ยังอยู่ข้างบนครับ กำลังลงมามั้ง ฮัลโหลเฮ้ยเร็วๆดิพี่ อย่า
โอ้มันทำอะไรอยู่อะ
ไอโอมันทำอะไรอยู่
เออมันทำอะไรอยู่อะ
มันนอนเตียงเลย
มันบอกให้มันเลิกนอนดิให้มันมาคุยอ่ะ
แล้วมา เออมาคุยกันดิ
เร็ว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 
จะได้รีบกลับประเทศมันจะรีเร็วๆ
อ่า
เสียเวลา
มึงวิ่งไปบอกมันเลย
โอ้มึงวิ่งไปบอกมันดิ
ได้ครับ
ดูมันยังนอนรี
ช้าจังวะไอ้เหี้ย ชิลเหลือเกินไอสัตว์เรื่องของตัวเองเนี่ย
เนี่ยมันโทรมาหาผมเนี่ยไม่รู้โทรมาทำไมไม่ลงมาคุย ผมไม่ได้แกล้งไม่ได้เล่นกันด้วยนะ ไม่เชื่อลองมาถามพี่เอกทายดูก็ได้ พี่โป้พี่ก็บอกให้มันลงมาดิจะให้โทรมาทำไม
บอกให้มันลงมา
มันลงมาไม่ได้อ่ะ แป๊บนึงนะ ผมคุยกับผมก็ได้ช่างมันเถอะมันไม่ลงมา มันอันนี้ไม่ได้อ่ะคอลำคอมันเสียอะ
ไอ้นี่เอาไปกูไป
ลำคอมันเพี้ยน
มานี่เปิดประตู
ลำคอมันเสีย
ใช่ใช่ให้พี่นีออนเข้าไปก็ได้
พี่ทีพี่ลำคอมันเสียจริงเหรอ
ไม่เสียไม่เสียมันยังพูดอยู่เลย
เดี๋ยวแล้วมันจะโทรหาไอ้กายไหม
พี่เข้ามาหน้าบ้านพี่เตือนมาแล้วบอกว่าเออถ้ามีปัญหาก็เคลียร์เองนะ
แล้วคนอื่นไปไหนคนที่ทำไอ้กายอ่ะมีกี่คน
มีสามคนครับ
ใครบ้าง
มีผมมีโอแล้วก็ ไอ เลสครับ
แล้วไปทำมันทำไม มันบอกหรือเปล่ามันไม่เล่นอ่ะ
ก็ วันผมเรียกคุยผมก็คุยผมถามว่างอนอะไรเป็นไรงอนเหรอถ้างอนก็จะไม่ได้แกล้งเล่นมันก็ไม่พูดผมก็เลยแกล้งเล่นนึกว่าแบบ เออมันจะแทงผมคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
มึงไม่บอกมันบ้าไอ้กาย
ไม่มันไม่ได้พูดอะไรเลยอะ แล้วก็คือแบบเล่นก็เล่นกันมาก่อนไงครับอ่ะ เมื่อก่อนก็เล่นกันมาตลอดอย่างเงี้ย
ทำไมกายมึงพูดดิ
ไม่งอนแบบนี้
อ่ะมึงบอกมันดิ
พูดมาเลย
ที่บ้านอาผมบอกไปแล้วใช่ไหมผมว่าผมไม่เล่น ที่มันมาดักแทงด้านหลังบ้านอ่ะ
เออมันบอกมันไม่เล่นอ่ะ
ที่มันโดนแทงตายอ่ะ
ก็เปิดอกคุยกันเลยก็เปิดอกคุยกัน
กระโดดทีดิไอ้กาย แล้วมึงไปแทงมันกี่รอบ
แล้วแล้ว สามสามสองสองสามรอบครับแล้วของที่กายบอกขอของคือแค่ขอของคืนกายก็บอกว่าไม่ให้ถูกไหม
ก็ผมบอกว่าผมไม่ได้ปล้นไงเป็นอะไรล่ะเป็นอะไรล่ะไอ้สัตว์
ก็นึกว่า ก็นึกว่าไม่ ก็พูดดีๆดิ
แล้วมึงได้ปล้นมันไหม
ไม่ได้ปล้นพี่เอ็กซ์ปล้นเพราะมันไปแทงพี่เอ็กซ์
ไม่แล้วก็
ทั้งที่พี่เอ็กซ์ไม่เกี่ยวเลย
เอ้า แล้วพี่ถามว่าไอ้จะขอคืนนะของคืนไหมกายบอกว่าไม่คืนไม่ใช่เหรอก็นึกว่ากายจะแกล้งเล่นกายแกล้งกลับไม่ใช่เหรอ
ก็มันไม่ได้อยู่ที่กูไงไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรในมืออะ
เอาแล้วพูดดีๆไม่เป็นเหรอ
บอกมันกระโดดเลย
ครับ
อยู่นิ่งๆแล้ว
ครับ
แล้วมึงทะเลาะกับน้องไงนะ แล้วมึงจะกลับยังไงเนี่ยมึงจะกลับแก๊งไงมึงทะเลาะกับน้องอะ
แบบผมขอโทษก็ได้ผมจะนึกว่าแบบนี่ไงแกล้งกันเล่นๆแบบเมื่อก่อนมันก็ยังเล่นกันได้ไง เมื่อก่อนก็เล่นกันอย่างเงี้ยครับอ่ะ แต่แค่ไม่รู้ว่า
แล้วมันท้าทำไมไอโอมันท้าทำไม
มันท้ากับไอ้กายเล่นตลอดอะครับเล่นกันอย่างเงี้ยตลอดอะพวกมันอะ
ใช่เหรอกาย
มันรู้จัก
ไม่แล้วมันรู้จักไอซีเหรอไปท้าอะ
กันด้วยไง เออแต่มันบอกผมมันไม่ได้ท้าเสียครับมันท้าเนี่ยท้าไอ้กาย
ฮะ ท้าเหี้ย3-3มัน 3-3ยังไงอะ
เออ
ไอ้กายมันร้องไห้เนี่ยมัน ร้อนเนี่ย กูต้องทำไงอะคือกูเคยไป
เดี๋ยวผมคืนของให้มันก็ได้ครับ
ไม่กูเคยไปทำอะไรแบบ แก๊งมึงเปล่าเคยไปทำปะ
ไม่เคยครับอ่ะ
พวกมันเคยไปทำพวกมึงปะ
ไม่เคยครับ ก็เล่นกันมาตลอดไงผมก็นึกว่าแบบ
เออก็รู้ว่าเล่นก็ส่วนเล่นแต่ว่าบางทีมึงถามมันหรือยังอะ บางทีมันก็ไม่เล่นเว้ย เป็นไงมั่ง
นะครับ
ไอ้ปิ้ง
ผมขอโทษแทนน้องๆก็ได้ครับ
สรุปแล้วอะเรื่องหมดอะ มันมาจากมึงนะโอ้
ใช่ครับใช่เพราะผมแกล้งกันเล่นเลย
ที่มึงไปทำ ที่มึงไปทำไอ้กายแล้วเอ็กซ์มันอยู่ตรงนั้นมันเสร็จจากกิจกรรมพอดี
เออแล้วใครมันจะไปรู้อ่ะถูกปะล่ะ
มันก็เห็นว่า
ถูกครับแล้วแต่แล้วผมใช่ใช่เรื่องพี่เอ็กซ์ไม่เกี่ยวผมบอกพี่เอ็กซ์แล้วว่าผมแกล้งกายเล่นเฉยๆ
มันก็เห็นว่าไอ้กายโดนแทงร่วง อืม
ไม่แต่มึงก็ไม่ควรแกล้งกันบ่อยขนาดนี้ไง
ใช่ครับ
ไอ้กายมันดูมันดิสภาพมันอะมึงชอบแบบเพื่อนเป็นเงี้ย
ไม่ชอบครับ
มึงอยากกลับปะแก๊งอะ
อยากกลับครับ
เออเขาฝากมึงอยู่ SC ไอ้เหี้ยมึงไปทำอย่างนี้ ภาพ SC เป็นไงอะ
ครับขอโทษครับผมก็นึกว่าเล่นเล่นกัน
เนี่ย พวกมึงลองคิดดูเวลามึงแกล้งกันเนี่ยพวกกูมาทุกหมดเนี่ยมันใช่เรื่องปะ
เฉย
อืม
ๆไม่ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องใหญ่เว้ยตอนนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ไปละ แล้วมึงทำก็ไม่ถูกด้วย แล้วสิ่งที่มึงทำอ่ะมันเข้าแก๊งเว้ย
ครับ ครับผม
ทุกอย่างเว้ยมันมึงไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเว้ยโป้
ครับ
มึงแทงมันตายอ่ะ มึงจะรับผิดชอบยังไงอ่ะ
อืมบัตรประกันผมหายไปหนึ่งก็ได้ครับ
ไม่เอากูจะเอาทำไม
กูจะเอาไปทำไมกูไม่ได้อยากจะไอ้นี่กับมึง
เออ
มึงบ้าปะเนี่ย
กูมึงก็รู้ว่า
ไม่รู้ว่าผมไม่รู้เอายังไงครับ
มึงก็รู้ว่ากู นามแก๊งกูกับนามแก๊ง SC เคยมีเรื่องกันปะกูก็เคยอยู่ SC
ไม่เคยไม่เคยใช่ครับไม่เคยอะผมก็แกล้งเล่นๆไง
เออเขาจะมองไงมึงอยากให้พวกกูตี SC เหรอ
ไม่อยากครับ
เออ
อันให้ค่าเสียหายกายก็ได้ครับ
ไม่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 
ไม่ไม่แล้วไอ้กายเอาอะไรของเองไปตัวเงินแดง
ไม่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 มึงเอา
ผมไม่ได้เอาไป
ของคืน แล้วมึงก็ไปทำเงินแดงมาให้กูล้านหนึ่ง
แล้วที่มันบอกว่ามันแกล้งอ่ะไม่ใช่นะ ไอคนที่อยู่ Sc ไอคนชื่อเลสอ่ะมันวิ่งมาแทงเลย
ไม่ไม่ไม่แก๊งมึงอะต้องทำโอเคปะ
ได้ครับได้
มันวิ่งมาแทงพีเอ็กเลยอ่ะพีเอ็กไม่รู้จักมันด้วยซ้ำอ่ะ
ไม่ก็นี่อยู่ตรงนั้นไง
แล้วพีเอ็กใช่เพื่อนเล่นมึงปะ
โอเคครับ ผมผิดพวกผมผิดแล้วเดี๋ยวผมทำส่งครับ
อันนี้กูขอมากไปปะเนี่ย
ไม่ไม่มากครับอาไม่มากครับ เดี๋ยวผมรีบทำให้ครับ
ไม่ไม่กูขอมากไปเปล่า
ไม่ไม่ไม่มากครับอาไม่มากหรอก ผมเสียเวลาพวกอาด้วยแหละเข้าใจครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรีบทำให้ครับ ผมผิดเองแหละผมผิดแทนน้องๆสามคนสองคนข้างหลังด้วย
มึงไม่ผิดอ่ะมึงผิดกันหมดไอ้สัตว์
เพราะผมก็ ไม่ครับผมผิดเองแหละเดี๋ยวผมทำเอง
ไอ้เหี้ยกิจกรรมชิงรถมึงก็มาไล่แทงแล้วปล้นกูอ่ะไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรมากปะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมรีบทำส่งให้ครับอา
ไอ้ปีโป้
แล้ว วันหลังผมก็จะไม่เล่นแบบนี้แล้วครับผมขอโทษครับ
คนที่ท้า3344นี่ชื่ออะไรนะ
งั้นกายก็วันหลังโปจะไม่ยุ่งกับกายละโอเคไหมจะไม่มีการเล่นกันละโอเคเปล่า แล้วเรื่องที่คือแบบเล่นกันมาก่อนคุยเล่นกันมาก่อนอะไรอ่ะ เออก็ขอโทษด้วยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมรีบทำส่งให้ครับ เงินแดง1 ล้านใช่ไหมครับ
อืม
ขอแบบพวกผมสามคนจะไปทำเองครับ
ไม่แล้วไอ้คนที่ท้า พี่อยากรู้ว่ามันชื่ออะไร
ไอโอ ไอโอริโอ
โอ้ครับ
Lucky อ่ะ
มันก็รู้จักแหละมันพูดเล่นกับกายมันพูดคือพวกมันเล่นกันอย่างนี้มันมาตลอดไงครับอ่ะ แล้วเนี่ย
แต่มาหน้าบ้านกูพูดดีนะ
ผมเข้าใจแล้ว รู้
กูพูดดีปะ
มันก็รู้โป้ก็พูดดีกับตีไงถูกไหม
เออ แล้วนั่นมันเป็นอะไรอ่ะ
มันก็พูดใส่ไอ้กายหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอา เอ้ยถ้า3344เนี่ยมันก็เกี่ยวกับแก๊งหรือเปล่า
เออโอเคครับช่างมาเถอะเดี๋ยว โอเคครับอ่ะ ผมขอโทษด้วยครับ
กูใจร้ายไปปะหรือว่าไง
ไม่ไม่ไม่ไลายครับอ่ะไม่ไลายเลย ผมก็เข้าใจผิดแหละนึกว่าแบบเมื่อก่อนอยู่ด้วยกันมันเล่นกันได้ครับ แบบออกห่างมา มันเล่นแบบนี้ไม่ได้ละ
มันไม่ใช่เล่นไม่ได้เว้ย น้อง แล้วตกลงกูผิดใช่ปะ
ไม่ผิดครับไม่ผิดเลย เมื่อก่อนพวกผมก็โดนเมื่อก่อนพวกผมก็โดนมาแทงเล่นผมก็แบบไม่เคยโกรธไม่เคยฟ้องอะไรใครแบบนี้ไงผมก็นึกว่าเออแบบรู้จักกันมานานก็เล่นกันได้ ถ้าแบบถ้าผมรู้อย่างนี้ผมก็ไม่ทำหรอกครับ เพราะมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วด้วยพวกผมก็อยู่กันสามคนก็ ไม่รู้ทำอะไรด้วย
มีไรกันอะ
วันก่อนด้วยเนี่ยถามมีผมดูก็ได้ไอ้เฮียเลสอะแม่งลากผมไปด้วยตอนล้อไม่ถึงมันก็จบผมด้วยอะไอ้เฮียเลสอะ
แล้วทำไมเลสมันถึงทำอ่ะ
เล่นไงแต่ผมไม่เล่นไง
แล้วรู้จักกันเหรอไอเลสอะกับคนชื่อเลสอะ
ผมรู้จักแล้วแต่ยังไม่นานอะ
รู้จักกันหมดรู้จักกันหมดเลยครับสามคนอ่ะ
ตอนแรกอะมันมาไล่แทงผมที่เรเบลไงแล้วผมไม่รู้เพราะมันปลอมตัวมา แล้วเคยปล้นของเก่าผมไปด้วยเนี่ยยากันเทเซอร์2-3 ขวด
ไอ้กายมึงต้องคุยไว้เรื่องเนี้ยมันเกี่ยวกับมึงอ่ะกูไม่รู้ว่ามึงต้องเคลียร์มึงต้องเคลียร์ให้ลงตัว
ใกล้ อะไรอ่ะโดนอะไร
มันอ่ะมึงบอกดิโดนอะไรไปบ้างโดนทำอะไรไปบ้างแล้วแต่โป้อะมันบอกว่ามันเล่นกูเข้าใจไอ้โป้อยู่ แต่ว่า
ไม่ไอเรื่องยากัน taser อ่ะที่ผมเอาของมันมาแต่ผมคืนให้หมดเลย ผมไม่ได้เอาอะไรอยู่แล้ว
ไม่โป้แต่มึงต้องเข้าใจ
ผมคืนครับเข้าใจครับอา
ต้องเข้าใจด้วยนะว่ามัน มึงไปทำอย่างเงี้ยมัน ถ้ามึงยังติดเล่นอยู่แบบเนี้ยแล้วแบบบางทีเขาไม่เล่นด้วยอ่ะมันก็เป็นอย่างนี้แล้วเว้ย
ครับ
เรื่องนี้ ไม่รู้อ่ะ
แต่ผมถามกายไงผมก็นึกว่า ทุกที่กายแบบโอ้พี่มันจะแบบทำแบบพูดหัวเราะแบบเอ้ยไม่เล่นแล้วนะพวกผมก็เออไม่เล่นแล้วแต่นี้คือแบบกายมันเงียบแล้วก็แบบมาไล่แทงหน้าบ้านผมก็นึกว่าเล่นกันอยู่ ก็เลยเล่นเล่นกันไปครับ
มึงก็บอกเหตุผลไปดิกายน้อง ว่ามึงเป็นอะไร
แล้วที่มันมาแทงผมตายในบ้านนะแล้วก็หน้าบ้านด้วย2-3 รอบอะวันเนี้ย อาก็อยู่นี่
ก็ใช่ไงก็เล่นไงก็นี่ก็แกล้งเล่นเฉยๆไงถูกไหม
แล้วกูเล่นไหม
อืม ขอโทษไง ก็กลายไปพูดเนี่ย ช่างมันเถอะ แล้วตอน เออช่างผมไม่พูดถึงเรื่องเก่าๆแล้วช่างมันเถอะครับ เปลี่ยนจากเงินแดงเป็นบัตรประกันแทนได้ไหมอ่ะ ผมมีอยู่หกผมมีอยู่ห้าใบอ่ะผมให้หมดเลย
มึงเก็บไว้เถอะ บัตรประกัน
เก็บไปใช้เก็บไปใช้บัตรประกันอ่ะ
เงินแดงมันทำได้เว้ย พวกมึงหายากเหรอเงินแดงอะ
อืมอยากไม่ยากหรอกครับ เดี๋ยวผมทำให้ก็ได้
มึงไม่ลองต่อรองไง
อะไรนะครับอา
ไม่ต่อรองไง
พวกผมผิดครับไม่ ครับ อาแบบเป็นคนใหญ่คนโตได้ไงผมเลยไม่อยากอันนี้ครับ
ใครบอกคนใหญ่คนโตกูก็คนธรรมดาเนี่ยเหมือนมึงอะ
แบบเป็นอาไง
มึงพูดเหมือนกับพวกกูเป็นคนอื่นคนไกลอ่ะ
ไม่ครับเป็นพวกพี่ๆในแก๊งด้วยไงผมก็เลยแบบเออร้านเดียวเองแป๊บเดียวทำแป๊บเดียวแหละครับ
แล้วแต่ล้านหนึ่ง กี่วันอะ
ครับ ขอเวลาได้ไหมอ่ะผมทำ
กี่วันกี่วัน
5 วันก็เสร็จแล้วมั้ง
มึงไปขอโทษพี่เอกด้วยนะไม่ใช่ขอโทษแค่กู
ขอโทษแล้วครับขอโทษแล้วเรื่องเอกอะคุยกันเรียบร้อยแล้ว
แต่พี่เอกเขายังหัวร้อนนะเขายังมาคุยกับกูเลยอะ
ก็ลองไปถามเขาดิ
ก็ล่าสุดตรงกิจกรรมไงที่มึงไล่แทงอะ
เออเรียกมาคุยเลยเรียกมาคุยเลย
ก็ขอโทษไปแล้วก็ลองถามพี่เอกดีก็ลองโทรถามก่อนดิ
อันนี้คือแทงกันไปแทงกันมาเหรอ
ใช่ใช่ ผม
มึงต้องทำกี่คนอะทั้งแก๊งมึงไม่ใช่เหรอทั้งแก๊งมึงมีกี่คน
ไม่เอาทางแก๊งครับอ่ะ
ไม่มันก็ต้องทั้งแก๊งดิแก๊งมึงต้องรับผิดชอบเว้ย ไม่ใช่แค่มึง มันเป็นเรื่องของแก๊งแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวมึงจะสู้อ่ะ
ไม่สู้ครับ มีกันแค่10 คนเองครับ
10 คนคนละแสนแป๊บเดียวเอง ให้ทำทุกคนอ่ะจะได้จำด้วย
ได้ครับอ่ะ
อืม ไม่ใช่แค่มึงทำเว้ย
เคลียร์มาแป๊บแป๊บเดียวครับเดี๋ยวรีบทำให้วันนี้เลย
โอเคไปบอกเพื่อนด้วย
ครับมา ขอโทษนะครับ
ครับ
ขอโทษนะครับพี่ขอโทษครับ
กาย เขาขอโทษมึงแล้วด้วย
ครับ
มึงติดใจไหมเนี่ย
ครับ ไม่แล้วแต่ ไม่รู้อ่ะ
อะไรมีอะไรอ่ะก็พูดดิ
เออมีมึงก็พูดดิ
มึงพูดออกมาให้หมดดิเวลาเคลียร์ไม่ได้เคลียร์ทีเดียว
คือ ไม่รู้อ่ะอยู่ดีมันก็มาเล่นอ่ะ เพกด้วย ไอ้คนชื่อเลสอ่ะ
เรื่องเอ็กเรื่องเอ็กไม่เกี่ยวเรื่องเอ็กไม่เกี่ยวเลยเรื่องเอ็กนี่ขอโทษหมดแล้ว เอ็กก็รู้ว่าเออนี่แกล้งกายเล่นนะ
ไม่ตอนเนี้ยอย่าไปพูดถึงเรื่องเอ็กเอาเรื่องเองอะตอนเนี้ยเองคาใจอะไรหรือเปล่า
ผมอะไม่อะไรแล้วตอนเนี้ยไม่อะไรแล้ว แค่ไม่ชอบเฉย
เพราะว่าเอ็กมันก็มาคุยกับพี่แล้วเอ็กมัน
เรื่องที่ผมเล่นกล้าเล่นกับกายอ่ะเพราะว่าอืม ผมว่าผมก็สนิทกับกายอยู่มาอยู่อะครับ ถึงผมขนาดกายเรียกผมไอเรียกผมมึงกูผมก็เลยไม่โกรธเลย
ๆไอเล่นตอนผมเล่นผมก็เล่นนะแต่ผมบอกไปแล้วไง
ไม่ใช่ไง
ว่ามันจะปล้นผมด้วยไงหลายรอบแล้วที่มันปล้นอ่ะ
ไม่ถ้ามันปล้นปล้นสุดท้ายก็คืนถูกไหมล่ะมันไม่ได้ปล้นแล้วเอาไปนี่ คืนแล้วก็จ่ายค่าหมอแถมของให้ด้วยนี่ ถูกไหมล่ะ ทุกทีที่เล่นกันอ่ะ
ไม่ทุกที
อ่ะถ้ามันขาดอะไรไกด์ก็บอก ถูกป่ะ
ผมแค่ไม่อยากพูดไง
พูดมันเลยก็บอกถือให้พูดไง
เออช่างมันเถอะไอ้สัตว์ ขอโทษด้วย
เคลียร์มาเดี๋ยวผมรีบทำให้ครับ
ต่อไปถ้าเล่นกันก็นั่นแหละ ไม่ต้องปล้นไม่ต้องอะไรกันก็ได้ เดี๋ยวจะมีปัญหาแบบนี้อีก
โอเคน้องเจอกันไป
ครับ